สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องหาญท้าภาค 2 ที่ผมเพิ่งจะ spoil จบไป แล้วก็ได้บอกทิ้งท้ายว่าดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนว่าจะคล้ายนิยาย เพราะว่ามันมีฉากนั้นฉากนี้เหมือนกัน แต่ว่าลำดับเนี่ยมันต่างกัน แล้วก็เหตุผลในการกระทำของตัวละครเนี่ยมันก็ต่างกัน ซึ่งที่ผม spoil ไปเนี่ยก็จะเป็นแบบเอามาผสมปนๆกันไปนะ ทีนี้ก็เลยมีคนถามเข้ามาหลายคนว่าแล้วมันส่วนไหนบ้างล่ะที่มันต่างจากนิยาย ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา แต่ว่าคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรแบบครบถ้วนหรอกนะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย เอาเป็นว่าผมจะไล่เรียงไปนึกอะไรออกก็จะพูดถึงละกัน และผมก็จะไม่ได้พูดถึงอะไรที่มันจะเลยภาค 2 ไปนะ จะได้ไม่เป็นการ spoil ภาค 3 ดังนั้นฉากไหนที่ผมบอกว่ามีหรือไม่มีเนี่ยผมหมายถึงเฉพาะไม่เกินภาค 2 แต่ว่าต้องย้อนไปพูดถึงภาค 1 ก่อน ภาค 1 เนี่ยมันก็ต่างจากนิยายเยอะ ผมจะพูดถึงเฉพาะจุดสำคัญละกัน หรือว่าส่วนที่มันเชื่อมโยงกับภาค 2 อะนะ ไปเริ่มต้นด้วยเรื่องพื้นๆเลยก็คือมีเรื่องของอายุ ถ้าเป็นในนิยายเนี่ยพระเอกฟ้านเสียนตอนเข้าเมืองมาใหม่ๆตอนนั้นเขาเพิ่งจะอายุ 16 นางเอกก็ประมาณแค่สัก 15 ส่วนฟ้านรั่วๆเนี่ยอายุจะอ่อนกว่านางเอก 2 เดือน ก็ประมาณ 15 นั่นแหละ ส่วนน้องชายฟ้านซือเจ๋อเนี่ยก็เป็นเด็กอ้วนๆอายุ 12 ในซีรีส์เนี่ยเหตุการณ์ใหญ่ๆที่สำคัญแต่ว่าไม่ได้มีในนิยาย ก็คือการตายของเถิงจื่อจิง แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการที่พระเอกแก้แค้นหลิงกง ดังนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นส่วนที่ซีรีส์แต่งเพิ่มขึ้นมาเอง ทั้งฉากพี่เถิงตาย ฉากพระเอกไปบอกข่าวลูกเมีย ฉากนางเอกถามหาความจริง ฉากพระเอกรู้สึกไม่ดีที่ปิดบังนางเอก ลากยาวมาจนถึงภาค 2 ที่นางเอกรู้ว่าเป็นฝีมืออู่จู ทั้งหมดนี้ไม่มีในนิยายเลย อีกจุดใหญ่ๆที่ต่างก็เป็นเรื่องราวตอนที่ไปเป่ยฉีที่ขับเคี่ยวกับเซินจ้ง ตรงนี้ผมชอบในซีรีส์มากเลยนะ และคิดว่าในนิยายเนี่ยน่าจะให้รายละเอียดที่ลึกซึ้งแยบคายยิ่งกว่า แต่ที่ไหนได้พอไปอ่านในนิยายเนี่ยไม่มีส่วนนี้ พระเอกเหมือนว่าจะเจอเซินจ้งแค่สักครั้งสองครั้งเองมั้ง แล้วก็ไม่ได้ขับเคี่ยวอะไรกัน ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆนะไอ้แผนการต่างๆแทบจะเป็นซีรีส์แต่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากเลยนะ มีน้อยเรื่องที่ซีรีส์ทำได้ดีกว่าในนิยาย หาญท้าภาคแรกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ อีกจุดที่ต่างไปก็คือตอนท้ายเรื่องที่องค์ชายรองส่งของขวัญมาขู่ แล้วพระเอกก็ถูกเหยียนปิงอินแทง ตรงนี้ในนิยายไม่มี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซีรีส์แต่งขึ้นมาเองทั้งหมด ส่วนเหตุการณ์ที่มีในนิยายแต่ว่าซีรีส์ภาคแรกยังไม่ได้ทำ ก็จะเป็นมีฉากไปพักร้อนบนเขา แล้วตอนนั้นก็ได้ไปเจอกับแม่นางซ่างเหวินด้วย มีฉากสอบขุนนาง แล้วก็พระเอกได้ลูกศิษย์มา4คน ส่วนเจ้ากรมพิธีเนี่ยถูกปลด แล้วก็มีฉากแต่งงาน ซึ่งในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นว่าพระเอกยอมไปเป่ยฉีเพราะว่าอยากจะแต่งงานใช่ไหมแต่ว่าในนิยายเนี่ยเขาแต่งงานไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็มีฉากไปฮันนีมูนก็ไปซ้อมยิงปืนบนเขา ดังนั้นปืนเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแต่แรกนะไม่ได้ต้องไปซ่อมที่โรงงานแบบในซีรีส์ ส่วนตอนที่ไปเป่ยฉีเนี่ยก็ได้รับข่าวว่าเสนาเนี่ยลงจากตำแหน่ง ดังนั้นตอนเสนาลาออกพระเอกไม่ได้อยู่หรือว่าเกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ ทีนี้ก็มาว่ากันที่ภาค 2 อย่างที่บอกว่าเรื่องพระเอกโดนเหยียนปิงอิ่นแทงแล้วก็แกล้งตายเนี่ยมันมีแต่ในซีรีส์ดังนั้นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้จะไม่มีในนิยายเลย ดังนั้นฉากโดนแทงเนี่ยไม่มี ฉากเผาศพไม่มี ฉากเซี่ยพี่อาติดตามคณะทูตโดยมีกันดั้มถืออัฐิฟ้านเสียนไม่มี ฉากที่เฉลยว่าไอ้การโดนแทงเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ของกองสามเนี่ยก็ไม่มี ฉากพระเอกแอบเข้าเมืองไปกับพี่หวังก็ไม่มี ซึ่งจริงๆแล้วฉากอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพี่หวังเนี่ยจะไม่มี เพราะว่าในนิยายพระเอกทิ้งพี่หวังไว้ที่เป่ยฉีให้ดูแลงานทางนั้น ฉากพระเอกแอบบุกเข้าวังไปเข้าเฝ้าเพื่อจะขออภัยโทษเรื่องที่หลอกลวงเบื้องสูง อันนี้ก็ไม่มี ฉากเจอเฉินปิงผิงแล้วก็ระแวงเฉินปิงผิงเนี่ยก็ไม่มีนะก็ไม่ได้ระแวงอะไร ฉากไปเจอรัชทายาทก็ไม่มี ตัวละครอย่างลุงจินที่ไปตายหน้าหอโอบจันทร์ก็ไม่มี ฉากพี่หวังหลอกองค์ชายรองไปที่หอ แล้วก็ให้รัชทายาทมาตลบหลังอีกที อันนี้ก็ไม่มี แต่มีเรื่องหอโอบจันทร์มีแม่นางสร้างเหวิน มีเรื่องที่ว่าน้องชายพระเอกกับองค์ชายสามเนี่ยร่วมกันเปิดหอ แต่ว่ารายละเอียดก็ต่างไปจากซีรีส์เล็กน้อย คือในนิยายเนี่ยพระเอกตอนนั้นเขาเป็นหัวหน้ากองหนึ่งแล้ว ก็ปลอมตัวเข้าไปที่หอโอบจันทร์โดยก็ไปกับพี่เติ้งแล้วก็ลูกศิษย์ของพระเอกก็คือสื่อฉางลี่ ก็อย่างที่บอกนะว่าเรื่องสอบขุนนางเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะไปเป่ยฉีแล้ว พระเอกก็เลยมีลูกศิษย์แล้ว ก็ไปกัน3คนนะไปเจอแม่นางสร้างเหวิน นางจำพระเอกไม่ได้เพราะว่าพระเอกปลอมตัวอยู่ แต่ว่าพระเอกเนี่ยจำนางได้ก็เลยกระซิบบอก นางก็ดีใจนะเพราะว่าพระเอกเนี่ยถือว่าเป็นชายในฝัน ซึ่งเขาเคยแต่งกลอนให้นางด้วย นางก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมา ตอนนั้นพระเอกมองออกว่าในห้องเนี่ยมีรูดักฟัง ก็เลยไปอุดรูไว้ แล้วก็ถามนางเกี่ยวกับเจ้าของหอ นางก็ฉลาดนะถึงจะไม่เคยเจอแต่ว่านางดูจากรถม้า มันมีใบไม้ชนิดหนึ่งติดมาด้วย ซึ่งต้นไม้เนี่ยจะมีอยู่แค่เฉพาะย่านหนึ่งเท่านั้น พระเอกก็รู้สึกว่านางเป็นคนฉลาดรอบคอบใช้ได้ นางก็ขอให้พระเอกช่วยออกไป พระเอกบอกว่าเดี๋ยวอีก2วันเนี่ยจะมาไถ่ตัว แต่ว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าคนของหอเนี่ยเขาก็แกล้งให้มีคนนึงเมาแล้วก็หาเรื่องบุกเข้ามา แต่จริงแล้วคือพวกนี้สงสัยว่าพระเอกเป็นใครก็เลยจะมาสืบ พระเอกก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะจะต้องหาทางเอาตัวสร้างหัวเนี่ยออกไปตอนนี้เลย เพราะว่าถ้ารออีก2วันเนี่ยนางน่าจะไม่รอด ก็สรุปไถ่ตัวออกไปได้ โดยพวกนั้นก็ยังไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใคร พอนั่งรถมาออกมาก็เจอกับพวกกลุ่มวัยรุ่นที่ทางหอเนี่ยส่งมาตาม พระเอกก็เลยจัดการเขาให้อะไรประมาณเนี้ย วันรุ่งขึ้นก็ให้สื่อชางลี่เนี่ยไปยึดหอ แล้วก็เป็นฉากที่รู้ความจริงว่าเจ้าของหอคือน้องชายของเขาเอง แล้วก็เป็นองค์ชาย3ด้วย องค์ชาย3ในนิยายเนี่ยแค่9ขวบเองนะ ดังนั้นในนิยายไม่มีฉากที่องค์ชายรองถูกหลอกไป ไม่มีพระเอกทำองค์ชายสามสลบ ไม่มีการจับตัวลูกเมียพี่ถึงหรือว่าพี่หวัง ไม่มีการย้อนกลับไปที่ขบวนคณะทูต เพราะว่าพระเอกเนี่ยอยู่ในคณะทูตมาตลอด แต่ฉากต่อไปที่เป็นการปะทะกันของพระเอกกับองค์ชายใหญ่ที่หน้าประตูเมือง อันนี้ในนิยายก็มี เพียงแต่ว่าซีรีส์ไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมพระเอกถึงไปยุองค์หญิงใหญ่ให้แย่งเข้าเมือง ตอนผมเล่าเนี่ยผมก็ใส่เหตุผลตามนิยายไปว่า เพราะว่าพระเอกต้องการจะเล่นละครตบตาฮ่องเต้ว่าเขามีเรื่องกับองค์ชายใหญ่ ส่วนเหตุผลที่องค์ชายใหญ่มาแย่งเส้นทางกับพระเอก ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์หญิงใหญ่ แต่ว่าเขาแค่ห่วงน้องสาวก็คือนางเอก ส่วนรายละเอียดในฉากเนี่ยก็ถือว่าคล้ายๆกันนะ มีคนคอมเมนต์ถามว่าคนที่ออกไปตัดหัวม้าเนี่ยเป็นพี่หวัง พี่หวังเนี่ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือมันไม่ตรงนิยายนะ จริงๆแล้วพี่หวังเนี่ยยังอยู่เป่ยฉี ส่วนคนที่ฟันคอม้าก็จะเป็นการด้ามกับคนในหน่วยอีกคนนึง ส่วนฉากรัชทายาทมาห้ามศึกอันนี้ก็มีในนิยาย ต่อไปก็ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ฉากพระเอกแกล้งถูกโบยอันนี้ไม่มี ฉากฮ่องเต้โยนป้ายผู้คุมทิ้งอันนี้ก็ไม่มี ฉากที่พระเอกรายงานเรื่องที่เป่ยฉีต่อหน้าทุกคน อันนี้ไม่มี พระเอกจริงๆแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องวิหารเทพด้วยนะ ฉากฮ่องเต้ให้ฟ้านลั่วๆแต่งงาน อันนี้ถ้าเป็นในนิยายเนี่ยพระเอกจะรู้ข่าวนี้มาตั้งแต่ตอนที่อยู่เป่ยฉีแล้ว แล้วเขาก็ได้เตรียมการบางอย่างไว้ล่วงหน้า ต่อไปฉากพระเอกออกมาแล้วรัชทายาทมาพูดเรื่องเมืองสื่อเจียที่ไฟไหม้ อันนี้ก็ไม่มี ฉากพระเอกมาตัดพ้อที่หน้าสำนัก อันนี้ก็ไม่มี แต่กลับบ้านไปเจอน้องสาวกำลังจะหนีงานแต่ง อันนี้มี ในนิยายก็ประมาณนี้แหละ ก็คือนางจะหนีแต่ว่านึกขึ้นได้ว่ายังไงต้องปรึกษาพี่ชายก่อน แต่ไม่ว่าพระเอกจะให้ทำยังไงนางจะทำตามนั้น ส่วนเรื่องน้องชายถ้าเป็นในนิยายเนี่ยพระเอกจะโกรธจัดที่ไปเปิดหอ ซึ่งมันมีการบังคับขายตัวมีการฆาตกรรมอะไรพวกนี้ เขาก็เลยเอาไม้เนี่ยฟาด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  รวมถึงพวกลูกหลานสกุลฟ่านคนอื่นๆ ที่ไปร่วมวงด้วยเนี่ยก็โดนลงโทษกันหมด เสียงร้องเนี่ยโหยหวนดังไปทั่ว แต่จริงแล้วพระเอกไม่ได้ลงมือเต็มที่มาเป็นแผนที่ทำเพื่อจะให้เป็นข่าวว่าเขาได้ลงโทษน้องอย่างรุนแรง หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความว่าน้องหายไป แต่จริงแล้วคือแอบส่งตัวไปเป่ยฉี น้องจะได้ออกจากร่มเงาของพ่อและพี่ไปเติบโต ซึ่งพระเอกก็ให้แฟนสาวของน้องชายเนี่ยติดตามไปด้วย ตรงนี้ในซีรีส์ทำเป็นลักษณะที่ว่าน้องไปเปิดหอ เพราะว่าอยากจะให้พ่อยอมรับในตัวเขาว่าเขาโตแล้ว แต่ตอนจะจากไปเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของน้องเอง ผมว่าตรงนี้ซีรีส์ทำออกมาได้ดี ต่อมาเรื่องรับตำแหน่งหัวหน้ากองหนึ่ง อันนี้ก็มีในนิยายเหมือนกัน รายละเอียดก็จะคล้ายๆกัน ตอนผมเล่าเนี่ยผมก็แทรกข้อมูลตามนิยายลงไปแล้ว ก็แก้นิดนึงตรงที่ซีรีส์เนี่ยพยายามจะทำให้กองหนึ่งดูแบบไม่ค่อยได้เรื่องดูตลก แต่ว่าในนิยายเนี่ยก็ทำให้ดูว่าถึงจะหละหลวมไปบ้าง แต่ก็ยังเป็นคนของสำนักตรวจสอบที่มีฝีมืออยู่พอสมควร ส่วนคนดูแลกองหนึ่งในนิยายเนี่ยจะเป็นมู่เถียแต่ในซีรีส์เขาควบรวมตัวละครหลายตัวไปใส่เป็นพี่เติ้งคนเดียวมีทั้งถึงจื่อจริงซึ่งในซีรีส์เนี่ยเขาได้ตายไปแล้วใช่ไหมก็มีทั้งซูหวนเม่ามีมู่เถียแล้วก็มีตัวพี่เติ้งเองประมาณ 3-4 ตัวละครเนี่ยแหละเอามาควบรวมเหลือพี่เติ้งคนเดียวซึ่งฉากที่พระเอกทั้งกดดันและเกลี้ยกล่อมให้พี่เติ้งกลับมาเป็นคนที่องอาจเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าซีรีส์ก็ทำได้ดี ต่อไปเป็นเรื่องจัดการไต้กงกงอันนี้ในนิยายไม่มีในนิยายเนี่ยออกจะเป็นพันธมิตรกับไต้กงกงด้วยซ้ำแต่มีเรื่องรับสินบนจากหน่วยงานต่างๆสำนักผู้ตรวจการก็เลยมาร้องเรียนแต่พอถึงในท้องพระโรงสำนักตรวจการเนี่ยก็เจอพระเอกสวนกลับไปก็พ่ายแพ้ไป มันก็มีฉากที่ฮ่องเต้โบยพวกนั้นอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้มีประเด็นที่ว่ามีคนตายแล้วพระเอกเศร้าเสียใจอะไรแบบนั้น ฉากพระเอกกับองค์ชายรองมาเคลียร์กันตัวต่อตัว อันนี้ในนิยายก็มีแต่ในนิยายเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่หอโอบจันทร์ก็คือหลังจากที่พระเอกไปหอโอบจันทร์แล้วรู้ว่าน้องชายเนี่ยเป็นเจ้าของพอเขาลงมาเนี่ยก็เจอองค์ชายรออยู่หน้าหอแล้วก็ไปเคลียร์กัน ในซีรีส์พยายามทำให้การที่พระเอกลงมือกับองค์ชายรองเป็นเรื่องของความแค้นส่วนตัวทั้งเรื่องการตายของพี่เถิงทั้งเรื่องที่ส่งของขวัญไปข่มขู่ว่ามี3คนที่จับไว้จนพระเอกต้องใช้วิธีแกล้งตายแล้วก็เรื่องของลุงจินที่ตายที่หน้าหอทั้งหมดเนี้ยไม่มีในนิยายนิยายไม่มีลุงจินส่วนพี่เถิงก็ไม่ได้ตายและองค์ชายก็ไม่ได้ข่มขู่อะไรพระเอก เอาจริงแล้วพระเอกยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าองค์ชายกับพระกนิษฐาเนี่ยร่วมมือกัน คือถ้าตามซีรีส์เนี่ยพระเอกจะรู้เรื่องนี้เพราะว่าเซินจงบอกแต่ว่าในนิยายเนี่ยพระเอกสามารถจะปะติดปะต่อเรื่องราวได้เอง แต่ว่ามันเป็นหลังจากนี้นะดังนั้นตอนนั้นน่ะองค์ชายเห็นพระเอกกลับมาแล้วท่าทีเปลี่ยนไปคล้ายตั้งตนเป็นศัตรูเขาก็ยังพยายามจะเอาใจพยายามจะดึงตัวมาเป็นพวกเพราะว่าเขาก็ชอบพระเอก แต่ที่พระเอกไม่เอาด้วยเนี่ยไม่เกี่ยวกับความแค้นส่วนตัวเท่าไหร่หรอกมันเป็นเรื่องเหตุผลอย่างอื่นหลายอย่างเลยผมสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะคือเพื่อไม่ให้ฮ่องเต้เห็นว่าฟ่านเสียงสนิทกับเหล่าองค์ชายมากไปไม่งั้นเดี๋ยวสกุลฟ่านเนี่ยจะถูกไล่เหมือนกับท่านเสนาอีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพระเอกมองออกว่าฮ่องเต้เนี่ยใช้องค์ชายรองเป็นหินลับมีดให้กับรัชทายาทตอนนี้ก็จะเอามาเป็นหินลับมีดให้กับพระเอกต่อ อีกส่วนหนึ่งคือพระเอกจะพยายามดึงท่านชายหลี่ฮงเฉินลงมาเพื่อจะได้ยกเลิกงานแต่งให้กับน้องสาว อีกเหตุผลคือพระเอกจะเตือนสติองค์ชายรองเพราะพระเอกมองออกว่าฮ่องเต้ยังไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนตัวรัชทายาทดังนั้นถ้าองค์ชายยังไม่รู้ตัวและยื่นมือมามากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะแย่เองอีกส่วนคือพระเอกมองออกว่าฮ่องเต้ต้องการเงินถึงได้เอาพระกนิษฐาออกหาคนอื่นมารับช่วงพระคลังในแทนและแน่นอนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ดุดันพระเอกก็เลยต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้กลัวแม้กระทั่งระดับองค์ชายแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเพราะว่าพระเอกเล่นงานองค์ชายแค่บังหน้าเป้าหมายจริงๆเขาจะเล่นงานสกุลชุยที่มีการค้าของเถื่อนเพราะว่าพระเอกจะรับช่วงพระคลังในต่อไม่ได้ถ้าเครือข่ายของสกุลนี้ยังอยู่ ก็อะไรทำนองนี้จะเห็นว่าเหตุผลในการเล่นงานองค์ชายรองเนี่ยมีเยอะแยะมากมายซึ่งในนิยายเขาก็จะค่อยๆเฉลยมา แต่มันจะไม่ใช่ในเชิงของเป็นความแค้นส่วนตัว ในแง่เหตุผลเนี่ยผมจะชอบในนิยายมากกว่า แต่ก็เข้าใจได้ว่าเวลาทำเป็นซีรีส์เนี่ยให้มันเป็นเรื่องของความแค้นมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่า และมันก็สามารถดึงอารมณ์ร่วมของคนดูได้ดีกว่า มันก็เลยมีฉากนี้นะที่มาเคลียร์กัน แต่คุยกันไม่ลงตัว ตอนนั้นถ้าเป็นในนิยายเนี่ยพระเอกไปแค่คนเดียว ส่วนฝั่งองค์ชายเนี่ยมี8ขุนพลนะเป็นองครักษ์ของเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเซียปี้อาน ถ้าจำไม่ผิดนะเซียปี้อานน่าจะเปิดตัวครั้งแรกในฉากนี้ แล้วพอฉากต่อไปเนี่ยก็ตายเลย ซึ่งพระเอกเนี่ยคุยกับองค์ชายนะอยู่คนเดียวเขาก็ไม่ได้กลัว เขาปฏิเสธองค์ชายแบบไม่ใยดี แล้วก็เดินออกมา ต่อไปฉากคนร้าย3คนล่ากลูกสาวของลุงจินมาทุบตีกลางถนน อันนี้ในนิยายก็ไม่มี คือมันมีเหตุการณ์ฆาตกรรมนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนฉากพระเอกแกล้งป่วยอันนี้มีเหมือนกัน แต่ว่าคนที่มาตรวจพระเอกเนี่ยไม่ใช่หมอหลวง เพราะว่าหมอหลวงเนี่ยคงจะไม่มีความรู้เรื่องลมปราณดีพอ และคงจะไม่ได้น่าเชื่อถือเท่าไหร่ ในนิยายเนี่ยคนที่มาตรวจก็คือหงกงกง เมื่อหงกงกงบอกว่าฟ่านเสียงมีปัญหาเรื่องลมปราณจริง ก็ไม่มีใครกล้าสงสัย การแกล้งป่วยนี้ก็เลยแนบเนียน ส่วนที่พระเอกมีปัญหาเรื่องลมปราณเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องไอ้ฆาตกร3คนที่ไปฆ่านางโลมที่หออบจันเนี่ย ตอนหลังก็ถูกจับเป็นนักโทษใช่ไหม คือพระเอกเขาเดาได้ว่าองค์ชายรองเนี่ยจะใช้วิธีเดิมที่จัดการกับท่านเสนา คือการลอบฆ่านักโทษ แล้วก็โยนความผิดให้พระเอก เขาก็เลยไปดักรอก่อน แล้วก็ได้สู้กับเซียปีอาน เซียปีอานก็ตายนะ ก็โผล่มาแค่2ฉากตายเลย แต่หลังจากนั้นพระเอกก็มีปัญหาเรื่องลมปราณ ไอ้เรื่องนักโทษเนี่ยผมจะชอบแบบในซีรีส์มากกว่านะ คือพระเอกเนี่ยเขาส่งน้องชายออกไป ทางด้านองค์ชายรองเนี่ยก็รู้ทัน ก็เลยให้คนตามไป แต่ว่าพระเอกก็ซ้อนแผนอีกทีนึง ให้ไหถังเนี่ยจับตัวมา แล้วก็เอามาใช้มัดตัวองค์ชายตอนฆ่านักโทษ ผมว่าเป็นแผนการที่แยบคายแล้วก็เข้าใจง่ายดี ซึ่งในนิยายเนี่ยองค์ชายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเอกเอาน้องชายออกไปนอกเมืองตอนไหน ต่อไปย้อนไปฉากกินเลี้ยงที่บ้านนางเอก ที่พระเอกใส่ยาพิษให้กับองค์ชายรอง อันนี้ในนิยายไม่มี จากนั้นพระเอกนั่งรถม้าไปกับนางเอก อันนี้ตอนสปอยผมก็เพิ่มข้อมูลในนิยายไปให้นะว่า นางเอกเนี่ยจริงๆแล้วสามารถจะเป็นกุนซือให้กับพระเอกได้ นางเป็นสายในวังชั้นดีได้เลย แต่ว่าพระเอกแค่อยากจะให้นางร่าเริงมีความสุข ไม่อยากให้ต้องมาเสี่ยงมาลำบากใจ เพราะว่าศึกชิงอำนาจเนี่ยยังไงพระเอกก็ต้องต่อกรกับพระคณิษฐา ถ้านางเอกเข้ามา มันก็จะเท่ากับว่านางต้องช่วยพระเอกจัดการกับแม่ตัวเอง พระเอกก็ไม่อยากให้นางลำบากใจอะนะ จากนั้นก็ไปบ้านเฉินผิงผิง ฉากนี้ในนิยายก็มี ตอนนั้นก็จะเป็นพระเอกมีฟ้ารั่วๆด้วย แล้วก็มีนางเอก ก็ไปที่บ้านเฉินผิงผิง แล้วก็ไปเจอกับองค์ชายใหญ่แล้วก็ฉินเหิง ส่วนคนมาเล่นดนตรีให้เฉินผิงผิงฟังเนี่ยเป็นแม่นางซ่างเหวิน แต่ในซีรีส์เนี่ยไม่ได้มีองค์ชายใหญ่ในฉากนี้ ซึ่งถ้าตามนิยาย พระเอกได้คุยกับองค์ชายใหญ่ตอนนี้ พอได้รู้จักจริงๆเนี่ย องค์ชายก็ค่อนข้างจะถูกใจนิสัยพระเอกอยู่เหมือนกัน ต่อไปเป็นเรื่องการสอบขุนนาง อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าฉากนี้เกิดขึ้นก่อนที่พระเอกจะไปเป่ยฉี แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องเทียนที่มันจะติดไฟง่าย ไม่ได้มีเรื่องน้ำดื่มที่มันไม่มีคุณภาพ ไม่มีการดึงตัวกัวเป่าคุนมาจากเป่ยฉี ให้มาหาท่านพ่อในคุกอะไรแบบนี้ไม่มีนะ แต่มีเรื่องการจับทุจริตทำให้เจ้ากรมพิธีเนี่ยมีโทษ และพระเอกก็ได้ลูกศิษย์มา4คน ตอนแรกผมคิดว่าในซีรีส์เขาจะควบรวมตัวละครให้เหลือแค่สักคนเดียวหรือ2คน แต่ว่าดูแล้วเนี่ยเขาพูดถึงทั้ง4คนเลย แต่ว่าผมมาให้เห็นหน้าแค่3คน ผมก็เห็นว่ามีหลายคอมเมนต์ถามมาเหมือนกันนะว่าไอ้อีกคนนึงเนี่ยมันไปไหนเนี่ยเขาจะเอามาเป็นตัวละครลับอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าซีรีส์เขาจะไปทางไหน แต่เดาเอาเองว่ามันน่าจะแค่ประหยัดค่าตัวนักแสดงมั้ง หรือไม่ก็นักแสดงป่วยหรืออะไรพวกนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรืออาจจะมีอะไรแอบแฝงในเนื้อเรื่องหรือเปล่า ก็รอดูภาค3ละกัน จากนั้นก็จะเป็นแผนการของฮ่องเต้ที่จะกดดันให้เสนาเนี่ยออกจากตำแหน่งไป เหตุการณ์นี้ในนิยายจะเป็นแค่เรื่องเล่าสั้นๆ สักย่อหน้าหนึ่งได้มั้ง เพราะว่าตอนนั้นพระเอกเนี่ยกำลังเดินทางไปที่เป่ยฉี มันก็เลยเป็นแค่ข่าวที่ส่งมา แต่ว่าพระเอกเนี่ยวิเคราะห์สถานการณ์เองได้ ว่าเป็นองค์ชายรองเนี่ยวางแผนว่าบังเอิญเห็นคนของท่านเสนาฆ่าคนปิดปากอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าเสนาดูออกว่า แท้จริงแล้วเป็นประสงค์ฮ่องเต้เขาเลยชิงลาออกก่อน มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าสั้นๆแค่นี้ แต่ว่าซีรีส์เนี่ยเอาส่วนนี้มาขยายใหญ่มาก ยาวเลยนะ มันก็ดีตรงที่เราได้เห็นการประชันกันของท่านเสนากับฮ่องเต้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบในนิยายมากกว่า คือเหตุผลในซีรีส์เนี่ยจะประมาณว่าฮ่องเต้ไม่พอใจท่านเสนาเป็นการส่วนตัว ที่เขาแผ่อิทธิพลมากไป ตอนอยู่ในท้องพระโรงเนี่ยก็ทำให้ฮ่องเต้ไม่พอใจ คือมันดูเป็นอารมณ์ส่วนตัว แต่ว่าในนิยายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสมดุลอำนาจ และฉากนี้รวมถึงหลายๆฉากเนี่ยพระเอกจะดูไม่ฉลาดเท่าในนิยาย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเข้าใจได้นะว่า เพราะว่ามันเป็นสื่อคนละประเภท คือถ้าเป็นนิยายเนี่ยเขาสามารถบรรยายความคิดหรือว่าแผนการต่างๆของตัวละครได้ผ่านตัวหนังสือ จะอธิบายยาวกี่หน้าก็ได้ไม่มีข้อจำกัด แต่ว่าพอมาเป็นซีรีส์มันจะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปยัดใส่ปากตัวละคร ให้ตัวละครพูดเพื่ออธิบายให้คนดูฟัง และเมื่อมีตัวละครหนึ่งพูด ก็ต้องมีตัวละครที่รับฟัง ซึ่งพระเอกเนี่ยก็รับหน้าที่เป็นคนฟังแทนคนดู มันก็เลยดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยไม่ฉลาดเท่าไหร่ จากที่ในนิยายเนี่ยเขาสามารถจะมองแผนการต่างๆออกได้ด้วยตัวเอง พอมาเป็นแบบซีรีส์กลายเป็นว่าเขาเป็นฝ่ายนั่งฟังคนอื่นอธิบายให้ฟัง ซึ่งเราจะเห็นตลอดทั้งเรื่องเลยเดี๋ยวพระเอกก็ต้องไปฟังเฉินผิงผิงพูดบ้าง ไปฟังท่านเสนาอธิบายบ้าง ฟังคนนู้นคนนั้นคนนี้อธิบายแผนการต่างๆ โดยเฉพาะในส่วนของเสนาเนี่ยยาวมากเลย ตอนผมสปอยก็เลยตัดออกไปเยอะเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบในนิยายมากกว่า ก็คือเรื่องของขันทีน้อยหงจู คือในนิยายเนี่ยดูพระเอกเป็นฝ่ายตั้งใจที่จะเลือกคนนี้เอามาวางตัวไว้ในวัง แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเหตุบังเอิญ พอดีว่าในการตรวจสอบขุนนาง ไอ้นายอำเภอที่เป็นศัตรูกับหงจูเนี่ยมันโดนจับ หงจูก็เลยเป็นฝ่ายเข้าหาพระเอกเพื่อจะมาขอบคุณ คือมันแบบดูว่าพระเอกไม่ได้แบบใช้ความพยายามหรือว่าใช้สติปัญญาอะไร อยู่ดีๆก็ได้มาเอง ผมเลยชอบในนิยายมากกว่า ต่อไปก็เป็นเรื่องของฉากแต่งงาน ซึ่งในซีรีส์ก็ทำบรรยากาศออกมาได้ดีนะ คือเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพระเอกกับแม่เล็ก เป็นพระเอกกับท่านพ่อ หรือว่าน้องชายพระเอกกับท่านพ่อ พวกนี้ผมว่าในซีรีส์ทำออกมาได้ดีกว่านิยาย ส่วนนิยายก็อย่างที่บอกไปว่าเขาแต่งงานตั้งแต่ก่อนจะไปเป่ยฉีแล้ว ตอนนั้นฉากพระกนิษฐาแอบเข้าเมืองมาเจอพระเอกไม่มี ฉากที่นางแอบไปแต่งตัวให้กับนางเอกก็ไม่มี ฉากเหล่าองค์ชายบนโต๊ะอาหารไม่มี ฉากพระเอกให้แม่เล็กมานั่งไม่มี หลายฉากที่ผมไม่ได้เล่าในตอน spoil เนี่ยก็คือมันไม่ได้มีในนิยาย ผมก็ข้ามๆไป ส่วนฉากเจอท่านอาอู่จู ก็ไม่ได้เป็นการเปิดหน้าต่างไปเจอตอนเข้าหออะไรนะ ก็ไปเจอตามปกติวันหนึ่งท่านอามาหา ก่อนนี้พระเอกไม่รู้ด้วยว่าท่านอาเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างกาย ดังนั้นตอนที่อยู่ที่เป่ยฉีเนี่ยเขาเลยกล้าไปแหย่ไหถัง เพราะคิดว่ายังไงซะก็มีท่านอาเนี่ยคุ้มครอง ที่ไหนได้ท่านอาไม่อยู่ แต่พอได้ยินข่าวว่าขู่เหอบาดเจ็บ เขาเดาได้ว่ามีแต่ท่านอาเท่านั้นแหละที่ทำได้ แต่ว่าท่านอาก็เหมือนจะบาดเจ็บเหมือนกัน พอมาเจอกันเนี่ยก็ถามเรื่องลมปราณแต่ว่าท่านอาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ในนิยายเนี่ยไม่ได้มีประเด็นว่าท่านอาสงสัยว่าตัวเองเนี่ยความจำเสื่อม ก็เลยไปฆ่าคนแล้วก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะฆ่าพระเอก ประเด็นพวกนี้ไม่มีนะ เป็นซีรีส์เขาแต่งเพิ่มขึ้นมาเอง อีกประเด็นหนึ่งที่ผมแปลกใจที่ซีรีส์ทำแบบผ่านๆ คืออยู่ๆก็มีจดหมายจากฮ่องเต้น้อยของเป่ยฉีเนี่ยมาบอกว่าครูเหอจะรับฟ้านรั่วๆเป็นลูกศิษย์ แล้วก็จบแค่นั้น คือถ้าอ่านนิยายเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพระเอกกลับมาจากเป่ยฉีเนี่ยเรื่องอื่นๆเขาจัดการได้หมด เรื่องรับช่วงเป็นหัวหน้ากองหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีปัญหา เรื่องจัดการองค์ชายรองก็ไม่มีปัญหาแม้ว่าคนอื่นเนี่ยจะมองว่าองค์ชายเหนือกว่า คือองค์ชายเนี่ยจะชอบทำเป็นท่านั่งยองๆบนเก้าอี้ ดูลึกล้ำสุดอย่างคาด แต่ว่าพระเอกเนี่ยดูทะลุปุโป่งหมด ว่าองค์ชายเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอก เพราะว่านอกจากพระเอกมีสำนักตรวจสอบแล้ว สิ่งที่องค์ชายสู้พระเอกไม่ได้จริงๆก็คือ เขาอายุยังน้อย ยังเป็นแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ดื้อรั้น ถึงในโลกเนี้ยเขาจะอายุมากกว่าพระเอก แต่ว่าพระเอกเนี่ยมีความทรงจำจากชาติที่แล้ว เมื่อมาบวกกับชาติเนี้ย ดังนั้นเขาผ่านโลกมามากกว่าองค์ชายรองเยอะ องค์ชายรองก็ถือว่าไม่ใช่คู่มือเขา ดังนั้นเรื่องเดียวที่พระเอกกังวลก็คือ เรื่องงานแต่งของฟ่านรั่วแต่เหมือนซีรีส์เฉลยว่ากูเหอต้องการตัวนาง แล้วก็ทิ้งประเด็นนี้ไปเลยนะไม่ได้พูดถึงไม่ได้ให้เห็น reaction อะไร ตอนผมเล่า spoil ก็เลยเอา reaction ของนางมาใส่ให้เพิ่มเข้าไปนะ โดยใช้ภาพจากตอนที่นางกับพระเอกยืนดูฟ้านซือเจ๋อเล่นไพ่กับท่านพ่อ ซึ่งตัวนี้ในนิยายก็ไม่มีในนิยายน้องชายพระเอกไปที่เป่ยฉีก็ไปอยู่ที่นั่นไปอยู่กับไหถังไม่ได้มีการแอบหนีกลับมาพร้อมกับกัวเป่าคุนไม่ได้มีบทบาทอะไรช่วงนี้ดังนั้นทุกฉากที่เกี่ยวกับน้องชายที่กลับมาเนี่ยไม่ได้มีในนิยาย ต่อไปพระเอกไปฮันนีมูนที่เขาชางไม่มีหน้าที่เรียกพวกพ่อค้ามาประชุมฉากที่ให้น้องชายมาอธิบายเรื่องพันธบัตรก็ไม่มีฉากอู่จูกังวลว่าตัวเองจะเป็นฆาตกรมาฆ่าพระเอกซะเองก็เลยไปหาฟ้านรั่วๆอันนี้ก็ไม่มีฉากเงาบนหลังคาก็ไม่มีฉากที่พระเอกกับท่านอาอู่จูไปเอากระสุนปืนที่มันไม่สมประกอบเนี่ยก็ไม่มี ฉากเฟยเจี้ยโดนคนร้ายแทงอันนี้ก็ไม่มีซึ่งในตอน spoil เนี่ยผมก็ข้ามไปฉากฮ่องเต้ให้เหล่าองค์ชายมาขนต้นไม้ก็ไม่มีฉากที่ให้กงเตี่ยนพาพระเอกขนต้นไม้ไปที่หอเนี่ยก็ไม่มี เอาเป็นว่าทุกอย่างที่มาที่เขาชาเนี่ยไม่ได้มีในนิยาย แต่ว่าฉากต่อไปในงานชมดอกไม้แล้วก็มีการลอบปลงพระชน อันนี้มีในนิยายและซีรีส์ก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงนะเวลาผมเล่าเนี่ยก็เอาข้อมูลจากนิยายไปเสริมไว้ให้แล้ว ต่อไปฉากฟ้านรั่วๆผ่าตัดพระเอกอันนี้ก็มีในนิยายเหมือนกันรายละเอียดอาจจะต่างกันไปบ้างแต่ว่าโครงหลักๆเนี่ยเหมือนกันเหตุผลในการกระทำต่างๆของตัวละครรวมถึงความคิดความรู้สึกของตัวละครตอน spoil ผมก็เอาส่วนในนิยายไปเสริมไว้ให้แล้ว ส่วนที่ซีรีส์ตัดไปก็คือฉากอู่จูไปหาเฉินผิงผิงแน่นอนว่าไปเอาเรื่องเงานะเพราะว่าไปทำให้พระเอกบาดเจ็บ เฉินผิงผิงเนี่ยแม้จะเป็นคนที่แบบน่ากลัวยากอย่างถึงแต่พออยู่ต่อหน้าอู่จูเนี่ยก็ตัวซีดเหมือนกัน แล้วต่อไปมีอีกฉากหนึ่งที่ในนิยายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าในซีรีส์เล่าแค่ผ่านๆก็คือ มันมีข่าวลือว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกของเย่ชิงเหมย ซึ่งพระเอกเนี่ยได้รับการแจ้งเตือนมาก่อนจากจดหมายของไหถังไหถังก็บอกมาเป็นในประมาณว่าปรมาจารย์ขู่เหอเนี่ยคาดการได้ว่าพระเอกน่าจะเป็นลูกของเย่ชิงเหมยและเขาจะเป่าประกาศเรื่องนี้ออกไปตอนนั้นพระเอกอยู่กับเฟยเจี้ยสองอาจารย์ลูกศิษย์เนี่ยก็อยู่ไม่ได้แล้วก็รีบแจ้งไปปรึกษาท่านพ่อแล้วก็เฉินผิงผิง เฉินผิงผิงก็ไปปรึกษาฮ่องเต้ทั้งคู่เนี่ยนึกไม่ออกจริงๆว่าใครปล่อยข่าวให้ทางเป่ยฉีรู้เรื่องนี้เพราะว่าเรื่องที่ว่าพระเอกเป็นลูกของเย่ชิงเหมยเนี่ยมันมีคนรู้แค่5คนก็คือเฉินผิงผิงฟานเจี้ยนฮ่องเต้เฟยเจี้ยแล้วก็ท่านย่าตอนหลังเนี่ยไทเฮาเพิ่งจะมารู้ก็เพิ่มเป็น6คนซึ่งทั้ง6คนเนี้ยไม่มีทางจะปล่อยความลับรั่วไหลแล้วทางเป่ยฉีรู้ข่าวนี้ได้ยังไงก็เป็นปริศนาที่แม้แต่คนฉลาดอย่างฮ่องเต้และเฉินผิงผิงก็ยังนึกไม่ออก ซึ่งที่แท้แล้วคนที่ปล่อยข่าวให้ขู่เหอรู้ก็คือท่านอาอู่จูนั่นเองเขาทำเพราะว่าเขาจะล่อไอ้คนจากวิหารเทพให้มาที่เมืองหลวงแล้วก็จะฆ่าทิ้งซะ ซึ่งก็ได้ผลนะไอ้นั่นพอรู้ว่าพระเอกเป็นลูกของเย่ชิงเหมย ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญกว่าอู่จูเขาก็เลยมาที่เมืองหลวงแล้วก็เลยโดนอู่จูดักฆ่า ตัวนี้จะตรงข้ามกับซีรีส์เลยซีรีส์เขาเปลี่ยนใหม่ไปเล่นประเด็นว่าอู่จูเนี่ยความจำเสื่อมไม่แน่ใจตัวเองว่าเป็นฆาตกรหรือเปล่าตอนหลังฮ่องเต้เนี่ยก็ใช้ฟ้านเสียนตัวปลอมล่อเขาออกมาฆ่าอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งมันก็เลยดูว่าอู่จูไม่ค่อยเก่งผมเลยชอบแบบในนิยายมากกว่าในนิยายเนี่ยอู่จูต่างหากที่เป็นฝ่ายวางแผนล่อไอ้นั่นออกมาฆ่าแถมแผนปล่อยข่าวเนี่ยแม้แต่คนอย่างเฉินผิงผิงกับฮ่องเต้ก็ยังมองไม่ออก ดังนั้นฉากฟ้านเสียนตัวปลอมเนี่ยไม่มีนะฉากอู่จูสู้ก็ในนิยายเนี่ยสั้นนิดเดียวไม่ได้มีพวกพลธนูอะไรนั่น ต่อไปฉากอูจูบาดเจ็บไปหานางเอกอันนี้ก็ไม่มีในนิยายเนี่ยเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันแต่ว่าเขาไปหาเฉินผิงผิงแล้วก็ฝากไว้3ประโยคก็คือ 1. เรียกเงาออกมา 2. คนร้ายรู้ว่าเราอยู่ทางใต้และ 3. ถ้าฟ้านเสียนตายรัชชิ่งพินาศ เฉินผิงผิงฟัง3ประโยคนี้ก็ตีความได้ที่ให้เรียกเงามาก็เพราะว่าอูจูบาดเจ็บก็เลยจะให้เงาเนี่ยมาดูแลพระเอกแทนก่อนส่วนเรื่องที่คนร้ายรู้ว่าอูจูอยู่ทางใต้ก่อนเนี้ยพระเอกตอนที่เข้าเมืองมาใหม่ๆเฉินผิงผิงเคยถามว่าอูจูอยู่ที่ไหนตอนนั้นพระเอกโกหกไปว่าอยู่ที่เจียงหนานซึ่งผิงก็เคยแจ้งเรื่องนี้กับฮ่องเต้ดังนั้นคนที่รู้ข่าวเท็จนี้ก็มีแค่เฉินผิงผิงกับฮ่องเต้ในเมื่อเฉินผิงผิงไม่ได้ทำแปลว่าเป็นฝีมือฮ่องเต้ไม่รู้ว่าฮ่องเต้ไปติดต่อกับวิหารเทพได้ยังไงแต่ชัดเจนว่าเขาต้องการฆ่าอูจู และนั่นก็ทำให้ประโยคที่3ที่อูจูขู่ไว้เนี่ยสมเหตุสมผลถ้าพระเอกตายเนี่ยเขาจะทำลายลัดชิงซะแต่ในซีรีส์เขาปรับบทไปเยอะนะก็เปลี่ยนเป็นว่าเฉินผิงผิงเนี่ยช่วยฮ่องเต้จัดการเรื่องลอบฆ่าอูจูซึ่งฉากที่เฉินผิงผิงคุยกับเฟยเจี้ยอธิบายแผนการต่างๆก็ไม่ได้มีในนิยายก็ทำมาเพื่อจะยัดคำอธิบายใส่ปากตัวละครเพื่ออธิบายให้คนดู ต่อไปก็จะเป็นฉากฮ่องเต้เฉลยกับพระเอกเรื่องที่เป็นพ่อนะฉากนี้ในนิยายเนี่ยพระเอกแสดงละครทำเป็นซาบซึ้ง ในซีรีส์เขาเพิ่มฉากพระเอกมาคุยกับฟ้านลั่วๆเพื่อจะอธิบายให้คนดูฟังว่าไอ้ตอนนั้นเขาแค่เล่นละครเฉยๆแต่ในนิยายเนี่ยไม่ได้มีการมาคุยกับฟ้านลั่วๆแบบนี้นะ ทีนี้พอพระเอกหายดีแล้วก็จะเป็นการออกเดินทางนะก็นั่งเรือไป เรื่องราวหลังจากนี้ก็ค่อนข้างจะต่างจากนิยายเยอะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นแค่การสลับตอนหรือเปล่าอาจจะย้ายบางตอนเนี่ยไปเล่าในภาค3เล่าตอนอื่นมาใส่แทนอะไรแบบนี้แต่ถ้าเอาตามนิยายนะตอนนั้นพระเอกกำหนดการว่าจะเดินทางไปที่อ่าวต้านโจก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยแอบมุ่งหน้าไปที่เจียงหนานเลยแต่เรือที่มุ่งหน้าไปเจียงหนานก็ยังเป็นเรือหลอกเพราะว่าพระเอกจริงๆเนี่ยได้แอบเดินทางไปทางบกก็คือมีการหลอก2ชั้นแล้วก็มีเรื่องราวไปเจอโจรสาวไปเจอพวกโจรสลัดแล้วก็เจอพวกกองทัพอะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้ในซีรีส์ไม่ได้มีแต่อาจจะไปมีในภาค3นะแต่จุดที่เหมือนกันก็คือไปเจอหวินจือหลางนั่งตกปลาอยู่ ตามนิยายเนี่ยพระเอกจะแกล้งทำถาดตกพอหวินจือหลางหันมาเงาเนี่ยก็อาศัยเวลานั้นพุ่งตัวจากน้ำแล้วก็มาลอบทำร้ายหวินจือหลางบาดเจ็บแต่ว่าในซีรีส์เขาเปลี่ยนเป็นให้ไหถังมาแทน ส่วนเรื่องโรงงานทั้ง3ของท่านแม่เนี่ยก็ต่างออกไปค่อนข้างเยอะนะ รวมถึงตอนท้ายที่ไปเจอปรมาจารย์ในนิยายเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นกระบี่สีทัศนา แต่พระเอกเนี่ยดูออกว่าเป็นเยี่ยหลิวหวินอะไรทำนองเนี้ยอะไรก็จบเท่านี้แล้วกันนี่มันยาวมากแล้วนะ ก็มีหลายคนถามว่าถ้าจะอ่านนิยายต่อจากภาค2เนี่ยให้เริ่มอ่านจากเล่มไหน เอาเป็นว่าตอนที่นั่งเรือออกจากเมืองหลวงเนี่ยมันจะอยู่แถวๆประมาณกลางๆเล่มที่11นะ ก็สามารถไปอ่านต่อได้ แต่จะอ่านรู้เรื่องแค่ไหนอันนี้ไม่รู้นะ อย่างที่อธิบายไปแล้วว่าซีรีส์เนี่ยมันต่างจากนิยายมาก ก็ลองดูละกัน คลิปนี้ยาวมากแล้วก็คงจะไม่ได้ครบถ้วนหรอกนะ ผมก็เอาเท่าที่นึกๆออกอ่ะ เพราะถ้าเอาแบบละเอียดจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานมากๆเลยถึงจะทำคลิปนี้ได้ ผมก็เอาเท่านี้แล้วกันถ้าหลงลืมอะไรไปก็สามารถเสริมๆได้ แต่ว่าอย่าสปอยที่มันเกินจากนี้ไปนะเอาล่ะคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ